สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่สมศรีค่ะ เพื่อนๆค่ะ หมดแล้วค่ะวันหยุดชีวิตในต่างแดนหมดแล้วนะคะ วันหยุดเดี๋ยววันจันทร์นี้ก็จะกลับไปสู้งานเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันหยุดทั้งทีก็อยู่แต่กับครอบครัวไปไหน ก็ไปแต่กับครอบครัวนะคะ โซเฟอร์ก็มีหน้าที่ขับรถก็ขับไปค่ะ เด็กๆก็นั่งอยู่ข้างหลังนะคะเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่พาไป พาไปกินข้าวมานะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะเพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์ลูกไปโรงเรียน แม่สมศรีก็ไปทำงาน พ่อใหญ่ก็หาอะไรทำก็ก็แก๊กๆอยู่บ้านฆ่าเวลานะคะเพื่อนๆค่ะถ้าไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวจะเป็นอัลไซเมอร์เนาะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าสมองเรามี มีอะไรให้คิดได้ขับเคลื่อนไปนะคะพ่อใหญ่ก็หาของหาของที่ไม่ใช้แล้วอะไรที่อ่าของเหลือใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการช่าง ไม่ว่าจะอะไรต่างๆนะคะพ่อใหญ่แม่สมศรีก็จะไม่ทิ้งแกก็จะเก็บถ่ายรูปลง แล้วก็เอาลงเว็บไซต์หารายได้พิเศษ ขายได้หนึ่งปอนด์สองปอนด์พอเป็นค่าขนมลูก แกก็ทำนะคะเพื่อนๆขานี่แหละค่ะ ไม่ใช่ว่าแกงกแต่อย่างใด เพราะว่าแกได้เรียนรู้สมองได้ขับเคลื่อนทุกวันว่าวันนี้แก plan ว่าจะทำอะไรแต่ว่าเพราะว่าคนวัยเกษียณถ้าไม่มีอะไรให้ทำไม่มีอะไรให้คิด สมองไม่ได้ใช้งานนะคะเพื่อนๆขาบอกเลยว่าอัลไซเมอร์จะถามหาเนาะนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนในวันนี้เป็นวันหยุดเนาะพ่อใหญ่ก็พาออกไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนต่อนะคะเพื่อนๆค่ะก็กลับบ้านชีวิตก็วนเวียนอยู่แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับไปสู้งานนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดน ลูกๆก็ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ ก็ ไปโรงเรียนอีกสองอาทิตย์ก็จะถึง ปิด half term ปิด half term ก็คือที่นี่เรียนหกอาทิตย์ ปิดหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าปิดสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้ก่อนที่จะเข้าซัมเมอร์เดี๋ยวปิดสิ้นเดือนนี้ นี่นะคะ ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะไปไหนก็ไปแต่กับครอบครัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ลงมาจากรถแล้วนะคะพ่อใหญ่ก็มีหน้าที่ขับรถเข้าบ้านไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆคะชีวิตในต่างแดนในวันนี้ของแม่สมศรีนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรีในวันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านที่แม่สมศรีอยู่ก็จะเป็นถนนเมนหลักนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Lifestyle สมศรีสะใภ้ยูเคฝากติดตามด้วยนะคะ